สวัสดีครับมาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลกันอีกครั้งหนึ่งครับช่องเกษตรที่นำเสนอเรื่องราวทางการเกษตรที่เกิดขึ้นในรั้วบ้านครับวันนี้พาทุกท่านมาอัปเดตการปลูกแตงกวาในกระบะ ได้ตั้งแต่ปลูกมานะครับได้เวลาสามสัปดาห์แล้วนะครับ
แตงกวาของเรานะครับว่ามี หนอนกินใบหมกอยู่ใต้ใบหรือเปล่าเห็นไหมครับใบนี้เราดูแล้วจะมีร่องรอยของการกัด นะครับเราดูเผินๆแล้วจะแทบไม่เจอครับแต่ตรงนี้จะมีปัญหาครับ เห็นไหมครับมีรอย นูนๆนิดนึงแสดงว่าข้างล่างมีปัญหาลองพลิกดูครับเห็นไหมครับ พอพลิกแล้ว ถ้าดูเผินๆก็จะไม่มีอะไรครับแต่พอไล่ดูเห็นไหมครับพอพอนี่เห็นไหมเห็นไหมครับหมกตัวอยู่ข้างล่าง นี่นี่นี่ตัวแสบเลยครับ นี่แหละถ้าปล่อยไว้พรุ่งนี้เขาก็จะโตกว่านี้อีก อืมเห็นแล้วก็ใช้มือเลยครับบี้เลยเนี่ยดูผิวใบลักษณะนี้ข้างล่างก็จะมีปัญหา เห็นไหมครับข้างล่างก็จะมีหนอนหมกอยู่ เนี่ย เราก็ดึงออกมาลักษณะนี้นะครับ ถ้าเป็นใบ เรียบๆอย่างนี้พื้นอย่างนี้โอเคมั่นใจได้ข้างล่างจะไม่มีปัญหา นี่ก็คือเทคนิคง่ายๆในการสำรวจดูใบแตงกวาว่ามีหนอนกินใบซ่อนอยู่หรือเปล่า
ปลูกแตงกวานี้ มีอุปสรรคมากเลยนะครับโดยเฉพาะหนอนกินใบ แมลงต่างๆรบกวนเราจะต้องมีสูตรสำเร็จครับก็คือสูตรน้ำยาแบบธรรมชาติ สูตรผสมน้ำยาสามอย่างของเรานะครับก็คือน้ำส้มสายชูเหล้าขาวแล้วก็น้ำยาล้างจาน ผสมกับน้ำหนึ่งลิตรเอาไว้ฉีดพ่นครับดูแลนี่ก็คือแตงกวาอายุสามสัปดาห์ครับเริ่มที่จะออกดอกออกผลแล้วนะครับ
สังเกตง่ายๆนะครับถ้าดอกตัวเมีย ก็จะมีลูก ติดมาด้วยแล้วก็จะมีดอกอยู่ข้างนอกลักษณะนี้ เหมือนกับลูกดอกตัวเมียก็จะอุ้มลูกลักษณะนี้ครับมาดูดอกตัวผู้ครับดอกตัวผู้ก็จะมีดอกอย่างเดียวเลย เวลา ผึ้ง หรือแมลงมาผสมเกสรเขาก็จะมาจับเกสรตัวผู้ แล้วก็มา แตะเกสรตัวเมีย ก็จะลูกนี้ก็จะติดผล แต่ถ้าไม่มีเชื้อมาผสม ลูกตัวนี้ ดอกตัวเมียนี้ก็จะฝ่อ
เพื่อเพิ่มความมั่นใจเราก็ต้องช่วยครับมาดูเทคนิคการช่วยผสมเกสรครับ
วันนี้พาทุกท่านมาดูวิธีการผสมเกสรช่วยให้แตงกวาติดดอกออกผลครับเราได้ดอกตัวผู้มาเรียบร้อยครับดอกตัวผู้ก็ควรที่จะเป็นต้นอื่นนะครับไม่ควรที่จะเป็นต้นเดียวกัน เราได้ดอกมาแล้วนะครับเราก็มา แกะเอากลีบออกหน่อยนึง นะครับเพื่อที่จะได้เห็นเกสรชัดๆนะครับ นี่ก็คือเป้าหมายของเราก็คือดอกตัวเมียครับเราก็เอาไปแตะ เอาเกสรเขาไปแตะกันครับ แค่นี้ แล้วก็ปล่อยไว้ ถ้าเขาไม่เหี่ยวก็แสดงว่าเขาติด ดอกตัวเมียที่มีลูกแตงกวานี้ก็จะโต ถือว่าใช้ได้ครับ
ก็อัปเดตให้ทราบกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปนี้คืบหน้ายังไงก็จะนำมาเสนออีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ
ติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ